คุณผู้ชมครับ ท่ามกลางเสียงฉลองชัยของแลนโด ลอริส และความคลั่งไคล้ของแฟน ๆ นับแสน ในสนามอินเตอร์ลากอสที่ยังคงกึกก้อง บรรยากาศในพิทของทีมวิลเลียมส์กลับเต็มไปด้วยความเงียบงัน และความรู้สึกว่างเปล่า นี่คือสุดสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกัน ที่พวกเขาต้องเดินออกจากสนาม โดยไม่มีคะแนนติดมือแม้แต่แต้มเดียว ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ส่งแรงสั่นสะเทือน โดยตรงไปยังการต่อสู้เพื่อปกป้องอันดับที่ 5 ที่สำคัญยิ่ง ในตารางคะแนนประเภททีมผู้สร้าง อเล็กซานเดอร์ อัลบอน นักขับชาวไทยลูกครึ่งอังกฤษ ได้สะท้อนความรู้สึกของทีมไว้อย่างชัดเจนว่า ผมคิดว่าวันนี้เราควรจะทำคะแนนได้ คำพูดของเขาไม่ได้เป็นเพียงการแสดงความเสียดาย แต่เป็นการเปิดประเด็นไปสู่การวิเคราะห์ความผิดพลาด และโชคร้ายที่เกิดขึ้นตลอด 71 รอบการแข่งขัน เกิดอะไรขึ้นกับทีมวิลเลียมส์ในสนามนี้ และความผิดหวังครั้งนี้จะส่งผลต่อการแข่งขันที่เหลืออีกเพียง 3 สนามสุดท้ายอย่างไร ผลการแข่งขันของอเล็กซานเดอร์ อัลบอน และคาร์ลอส ไซน์ซที่ปรากฏบนตาราง อาจดูเหมือนเป็นเพียงตัวเลข แต่เบื้องหลังตัวเลขเหล่านั้น คือเรื่องราวของโอกาสที่หลุดลอยไปอย่างน่าเสียดาย มันคือภาพสะท้อนของสุดสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ซึ่งทำให้เป้าหมายในการเก็บคะแนนที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม กลับไปไม่ถึงฝัน การวิเคราะห์ผลงานของอัลบอนยิ่งตอกย้ำความเจ็บปวด เขาเข้าเส้นชัยในอันดับที่ 11 ด้วยเวลาที่ตามหลังเลียม ลอสันจากทีม Racing Bulls ผู้คว้าคะแนนสุดท้ายไปครองไม่ถึง 2 วินาที ความใกล้เคียงในระดับนี้แสดงให้เห็นว่าเพียงแค่ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ หรือการตัดสินใจที่แตกต่างออกไปเพียงนิดเดียว ก็อาจเปลี่ยนผลลัพธ์จากความว่างเปล่าให้กลายเป็นคะแนนอันล้ำค่าได้ แต่สำหรับวิลเลียมส์ในวันนั้น โชคชะตาไม่ได้เข้าข้างพวกเขาเลย ซึ่งนักแข่งทั้งสองคนต่างก็ต้องเผชิญกับเรื่องราวและอุปสรรคที่แตกต่างกันไปตลอดการแข่งขัน ผมคิดว่าวันนี้เราควรจะทำคะแนนได้ ประโยคนี้จากปากของอเล็กซ์ อัลบอน คือแกนหลักของความผิดหวังที่เกิดขึ้น เขามองว่าทีมมีโอกาสอยู่ในมือ แต่กลับปล่อยให้มันหลุดลอยไปด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลยุทธ์ในช่วงแรกของการแข่งขัน ที่ทีมให้เขาอยู่ในสนามนานเกินไปในช่วงแรก ซึ่งส่งผลกระทบต่อเนื่องเหมือนโดมิโนทำให้การแข่งขันในช่วงที่เหลือทั้งหมดเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่ความกังวลที่ใหญ่กว่าของอัลบอน คือปัญหาเชิงลึกเกี่ยวกับสมรรถนะของรถในสนามแห่งนี้ เขาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาว่า ผมคิดว่าสุดสัปดาห์นี้ถ้าดูจากข้อมูลบนกระดาษแล้ว เราเป็นรถที่ช้าที่สุด และเราก็แค่ดิ้นรนต่อสู้มาโดยตลอด คำพูดนี้ได้จุดประกายคำถามที่น่าคบคิด การขาดความเร็วอย่างน่าประหลาดใจนี้เป็นเพียงปัญหาเฉพาะสนามอินเตอร์ลากอส หรือเป็นสัญญาณเตือนภัยที่น่ากังวลสำหรับรถ FW47 ที่ต้องเร่งแก้ไขก่อนฤดูกาลจะสิ้นสุดลง ท่ามกลางความผิดหวังยังมีแสงสว่างเล็กๆ ปรากฏขึ้น เมื่ออัลบอนสามารถทำรอบที่เร็วที่สุดในการแข่งขันได้สำเร็จ ซึ่งเป็นความสำเร็จที่ขัดแย้งกับผลลัพธ์สุดท้ายอย่างสิ้นเชิง มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของรถที่ซ่อนอยู่ แต่ทีมไม่สามารถนำมันออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่เมื่อถึงเวลาที่สำคัญที่สุด สำหรับคาร์ลอส ไซน์ซเรื่องราวของเขาแตกต่างออกไป โชคชะตาได้เข้ามาทักทายเขาตั้งแต่ไฟแดงทั้ง 5 ดวงเพิ่งจะดับลง ในจังหวะชุลมุนที่โค้งแรก เขาถูกบีบโดยรถเฟอร์รารี่ของลูวิส แฮมิลตัน แชมป์โลก 7 สมัย ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมม้าลำพองในฤดูกาลนี้ จนเกิดการปะทะและทำให้ปีกหน้าได้รับความเสียหายอย่างหนัก ความเสียหายดังกล่าวส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการขับขี่ตลอดทั้ง race มันทำให้รถเกิดอาการ understeer หรืออาการหน้าดื้อเลียยาก และเร่งการเสื่อมสภาพของยางหน้าอย่างมหาศาลทำให้เขาไม่สามารถทำความเร็วเพื่อต่อสู้กับคู่แข่งในกลุ่มกลางได้อย่างที่ควรจะเป็น ซ้ำร้ายปัญหาอื่นๆ ยังถาโถมเข้ามาซ้ำเติมอีก ทั้ง pit stop ที่ช้าเล็กน้อยในช่วงแรก ซึ่งยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก ไซน์สรุปความรู้สึกของเขาไว้ได้อย่างน่าเห็นใจว่า เมื่อนำทุกอย่างมารวมกัน เราห่างจากคะแนนไม่กี่วินาที คุณย่อมสงสัยเสมอว่ามันอาจจะเป็นอย่างไร คำพูดนี้ตอกย้ำธีมหลักของวิลเลียมส์ในสุดสัปดาห์นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นคือโอกาสที่หลุดลอยไป แม้ว่าทั้งอัลบอนและไซส์จะเจอปัญหาต่างกัน แต่บทสรุปของพวกเขาก็คือความผิดหวังเช่นเดียวกัน และมันกำลังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาพรวมของทีม การไม่มีคะแนนของวิลเลียมส์ในสนามนี้ไม่ใช่แค่ความผิดหวังในสนาม แต่ยังส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อการแข่งขันชิงแชมป์ประเภททีมอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมคู่แข่งโดยตรงอย่าง Racing Bulls ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสวนทางกัน สถานการณ์ล่าสุดคือช่องว่างระหว่างวิลเลียมส์และ Racing Bulls ลดลงเหลือเพียง 29 คะแนน ในขณะที่เหลือการแข่งขันอีกเพียง 3 กรังปรี และอีก1 Sprint Race ทำให้ยังมีคะแนนให้เก็บอีกเป็นจำนวนมาก ความน่ากังวลยิ่งทวีคูณเมื่อมองไปที่ผลงานของทีมคู่แข่งในสนามนี้ ซึ่งนักแข่งทั้งสองคนของพวกเขาสามารถจบใน 10 อันดับแรก และเก็บคะแนนสำคัญไปได้พร้อมกัน ตรงกันข้ามกับวิลเลียมส์อย่างสิ้นเชิง ตอนนี้ความกดดันทั้งหมดได้ถาโถมเข้าใส่ทีมวิลเลียมส์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เซาเปาโลกรังด์ปรีซ์คือบทสรุปของสุดสัปดาห์ที่แย่สำหรับวิลเลียมส์ พวกเขาต้องเผชิญกับปัญหาที่รุมเร้าทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดด้านกลยุทธ์ การขาดความเร็วอย่างน่าใจหาย โชคร้ายที่ไม่คาดคิด และความเสียหายของรถที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผลการแข่งขัน แต่วิกฤตอาจจะยังไม่จบเพียงเท่านี้ เจมส์ วาลส์ทีมบอสของวิลเลียมส์ยอมรับว่าสุดสัปดาห์ที่บราซิลนั้นโหดร้าย และที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่าคือ ทีมกำลังเผชิญกับการขาดแคลนชิ้นส่วนอะไหล่อย่างหนัก หลังจากเกิดอุบัติเหตุใหญ่ถึง 5 ครั้งใน 2 สนามล่าสุด ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่แทบไม่มีทีมใดในกริดจะรับมือได้ สนามต่อไปที่ลาสเวกัสจึงไม่ใช่แค่การแข่งขันเพื่อแก้ตัว แต่จะเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญถึงความสามารถในการฟื้นตัวและรับมือกับวิกฤตของทีม ท่ามกลางปัญหาที่รุมเร้า วิลเลียมส์จะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาปกป้องอันดับที่ 5 ของพวกเขาไว้ได้หรือไม่ หรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียตำแหน่งที่สำคัญที่สุดของฤดูกาลของพวกเขา คำตอบทั้งหมดรออยู่ที่ Las Vegas Strip Circuit